วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วัดฉลองนั่นเองครับ
ค่ะวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต
ใช่ครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดชัยธารารามนั่นเองนะครับ
วัดชัยธารารามค่ะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ครับอยู่กับผมครับวิทย์ครับ
ค่ะอูค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับไปไหว้พระมาเมื่อกี้
ค่ะเมื่อกี้ได้ไปไหว้สักการะหลวงพ่อแช่มมาแล้วนะคะแล้วก็ไปจุดประทัดมาด้วย
ครับ โอ้โหดอกมันเริ่มเลย
ใช่เราก็จะได้ดัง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 
ครับผม
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ไหนกันต่อคะ
ครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปไหว้หลวงพ่อแช่มส่วนท่านจะศักดิ์สิทธิ์ยังไงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราตามกันไปดูเลยครับและนอกจากวัดฉลองแล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวนะคะให้ทั่วหรือเที่ยวรอบเกาะภูเก็ตกันไปเลยทีเดียวเราจะได้รู้นะคะว่าเกาะภูเก็ตแห่งนี้นะคะมีอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามค้นหากันอีกบ้าง
ใช่ครับ
ค่ะไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ
โอเค
ไปแล้ว
ท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนจังหวัดภูเก็ตนะฮะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมานมัสการหลวงพ่อแช่มแห่งวัดฉลองกันนะครับ ซึ่งหลวงพ่อแช่มเนี่ยเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะฮะซึ่งมีเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ คุณงามความดีของหลวงพ่อแช่มแห่งวัดฉลองท่านเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้านนะฮะในครั้งต่อสู้กับพวกอั้งยี่และเรื่องเล่าเกี่ยวกับไม้เท้าของท่านที่จิ้มบริเวณที่เป็นไฝนะฮะ หรือปานจะทำให้จางไปเองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ นอกจากหลวงพ่อแช่มแล้วเนี่ยยังมีหลวงพ่อช่วงนะฮะและหลวงพ่อเกลื่อมนะครับซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านมาก ซึ่งท่านทั้งสองมีชื่อเสียงการปรุงสมุนไพรฮะ และรักษาโรค ภายในวัดฉลองนี้นะฮะยังมีพระมหาเจดีย์พระจอมไทยนะฮะซึ่งด้านในพระมหาเจดีย์เนี่ยบริเวณด้านข้างผนังนะฮะจะเป็นภาพวาดนะฮะ ประวัติของพระพุทธเจ้าตอนประสูตินะฮะตรัสรู้และปรินิพพานนะฮะส่วนเมื่อขึ้นไปด้านบนสุด ของพระมหาเจดีย์พระจอมไทยเนี่ยนะฮะจะเป็นที่ประดิษฐานนะฮะของพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ และมองออกมาด้านนอกเจดีย์ จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณด้านในวัดทั้งหมดได้อย่างสวยงามนะครับท่านผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสแวะเวียนมานะฮะก็อย่าลืมมาชมความงามของวัดแห่งนี้ได้นะครับผม <laughs> เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่วัดพระทองนั่นเองครับแต่วัดนี้นะฮะ อยากจะบอกท่านผู้ชมจริงๆว่า มีเรื่องน่าแปลกครับสำหรับวัดนี้ ที่อื่นวัดที่อื่นนะฮะจะเป็นพระพุทธรูปเต็มตัวใช่ไหมครับแต่ที่นี่ครับ จะเป็นยังไงผมไม่บอกดีกว่าฮะแต่เป็นใครมาถึงที่นี่ต้องงงแน่ๆครับผมยังงงเลยครับ และส่วนข้างในนั้น พระที่ผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามผมไปดูกันดีกว่า ไปครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับเราอยู่อีกสถานที่หนึ่งนะฮะบนเขาลูกนี้ชื่อว่าเขาลังนั่นเองนะคะและวัดแห่งนี้ครับ ที่ผมพาท่านผู้ชมมานะฮะคือจะเป็นวัดอะไรไม่ได้ครับ ที่อยู่บนเขานี้ก็คือ วัดเขาลังสามัคคีธรรมนั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจในวัดนี้จะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปนะฮะไปกันเลยครับผมมา
เงิน 500 บาท คุณซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อความท้าทายให้ชีวิต ซื้อเสียงกรี๊ดสนั่นโลก ซื้อความสูงที่มันสุดๆ ซื้อความสนุกบนทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซื้อโชคดีเที่ยวมัลดีฟฟรี4คน ในเทศกาล Super Big Holiday 1 มีนาคมถึง 11 พฤษภาคมนี้ จับคูปองลุ้นโชคที่สยามพาร์คซิตี้ ศูนย์สยาม โลกแห่งความสุข สนุกไม่รู้ลืม
บ้านนะฮะสุดคลาสสิกที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะฮะแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับกบสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับครับผมชื่อทิติตันทวณิชนะครับ
อยากให้พี่กบแนะนำตัวนะครับ ครับ
เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของพระพิทักษ์ชินประชา
อืม ครับผม
นะครับ ผู้สร้างบ้านหลังนี้นะครับที่เป็นบ้านชิโนโปรตุกีสหลังแรกของภูเก็ตครับผม
ครับ อ๋อครับผมประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างครับ
บ้านหลังนี้นะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2446 โดยพระพิทักษ์ชินประชานะครับชื่อจริงก็คือตันมาเสียง
ครับ อ่า จังหวัดเสียง
ตันทวณิชครับท่านได้รับพระราชทานนามสกุลจากรัชกาลที่ 6 นะครับ
อ๋อครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยสร้างปี 2446 ปัจจุบัน 2557 ก็ 111 ปีนะครับแต่ว่าก็ยังอนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเครื่องเข้าของเครื่องใช้แจกันหรือเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านเตียงนอนต่างๆนะครับก็เป็นของเก่าแท้ดั้งเดิมทั้งหมดครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยในสมัย
111 ปี ครับ ครับผม
2446 เนี่ยสมัยปลายรัชกาลที่ 5 ช่วงนั้นการค้าขายระหว่างภูเก็ตกับปีนังเนี่ย
ครับ
ค่อนข้าง เจริญรุ่งเรืองสะดวกสบายนะครับ
ครับ
แล้วก็การค้าขายทางเรือ
ครับ
เพราะฉะนั้นของต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้จากเมืองจีนเลยที่มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษก็มาทางเรือนะครับจากฮกเกี้ยนแล้วก็ของบางอย่างที่เป็นพวกตู้ทรงยุโรปหรือว่ากระจกจากฝรั่งเศสนะครับ
ครับ ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งข้าวของเครื่องใช้ที่อย่างกระเบื้องเนี้ยถึงแม้จะดูเป็นลายจีนแต่ว่าก็เป็นการสั่งทำจากประเทศอิตาลี
อ๋อเหรอครับ
นะครับนี่ก็ขนส่งมาทางเรือ
ทางเรือเหรอครับพวกวัสดุเนี่ยจะเป็นของคนจีนใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับก็คือ อย่างคำว่าชิโนโปรตุกีสเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตทำความเข้าใจคำว่าชิโนโปรตุกีสชิโนก็หมายถึงจีนโปรตุกีสก็คือ
อ๋อครับ
ฝรั่งหรือยุโรปถึงแม้ว่าจะเรียกว่าโปรตุกีสเพราะเมื่อก่อนมีชาวโปรตุเกสเข้ามาอาศัยค่อนข้างเยอะแต่ในภาษาภูเก็ตเขาเรียกบ้านแบบนี้เขาเรียกว่าอั้งหม้อเหลา
ครับ อ้างหม้อเหลาเหรอครับ
ครับเป็นภาษาท้องถิ่นอั้งหม้อเหลานี่เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนด้วยอั้งก็คือแดงมอก็คือผมอั้งมอก็คือผมแดง
ครับ อังง้อคือผมแดง
เหลาก็คือตึก
อืม
อั้งม้อเหลาก็คือตึกผมแดงก็คือตึกฝรั่งนะฮะ
โอ
ตึกคนผมแดงก็คือตึกฝรั่ง
้รวมๆกันไปนะฮะ
ครับแต่ว่าการจัดวางตึกแบบฝรั่งแต่การจัดวางเฟอร์นิเจอร์กับบานเฟี้ยมของประตูหน้าต่างนะฮะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะเป็นแบบจีนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ
ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในตึกฝรั่ง
อ๋อครับเพราะว่าที่ผ่านมาในภูเก็ตนี่ก็มีแต่สไตล์นี้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับก็จะเป็นลักษณะเป็นทั้งห้องแถวที่ด้านหน้าดูแล้วเป็นชิโนโปรตุกีสก็คือมีทั้งความผสมผสานระหว่างจีนและยุโรป
ครับ ครับ
แล้วก็ที่เป็นบ้านเดี่ยวแบบนี้นะครับ
ครับผมแล้วบ้านเดี่ยวส่วนมากเดี๋ยวนี้ที่มีสระกลางกลางบ้านอย่างเงี้ยฮะมีเยอะไหมครับ
จริงๆอย่างสระกลางบ้านอย่างเงี้ย
หรือว่ามีแค่ที่นี้
ถ้าในภูเก็ตตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีเฉพาะที่นี่แต่จริงๆสระกลางบ้านตรงนี้เพิ่งมาทำในยุคหลังเมื่อก่อนจริงๆตรงช่องลมตรงนี้นะครับผมที่เป็นช่องโปร่งเนี่ยก็เรียกว่าฉิมแจ้ฉิมแปลว่าลึกแจ้เนี่ยแปลว่าน้ำเพราะฉะนั้นฉิมแจ้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงช่วงน้ำลึกเพราะจริงๆบางบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีบ่อน้ำเนื่องจากว่าเวลาฝนตกเนี่ย
ครับ อืม ชิมแจ้ ครับ อืม
น้ำก็ได้ไหลลงบ่อเพราะเราอยู่กันหลายคนเมื่อก่อนไม่มีประปา
ครับ
นะครับน้ำก็จะได้ฟิวเข้าไปเติมเต็มในบ่อแล้วก็
อ๋อ
เราได้แสงได้ลมเพราะว่ายิ่งบ้านหลังใหญ่ถ้าเป็นห้องแถวเนี่ย
ครับ
เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะมีหน้าต่างซ้ายขวา
ครับ
เพราะตรงช่องลมตรงนี้แหละจะทำให้แสงเข้ามาในบ้านจะทำให้ลมเข้ามาในบ้านจะทำให้น้ำจากฝน
อืม อืม ครับ
ตกลงมา
อ๋อครับ
ใช้บริเวณในบ้านได้
อ๋อ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือบ้านหลังใหญ่หรือบ้านหลังยาวเป็นห้องแถวเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่มีสิมแจ้เว้นไว้เป็นช่วงช่องลมเนี่ย
ฮะ
หลังคาก็จะต้องเป็นผืนใหญ่มากซึ่งก็จะต้องรับน้ำหนักเยอะเพราะฉะนั้นหลังคาหรือสิมแจ้เนี่ยเขาก็จะเว้นช่วงสัก15เมตร20เมตรแล้วก็เว้นช่วงแล้วก็ไปทำหลังคา อีกอันใหม่เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่หนักในเรื่องของคานในเรื่องของการก่อสร้างครับ
อืมครับ อื มครับผมรู้สึกได้เลยว่าตอนเข้ามานี่เย็นมากเลย
เด่นสบายครับ
ทราบมาว่าที่นี่ได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวคือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของพระพิทักษ์ชินประชากรมการพิเศษเมืองภูเก็ตท่านตั้งใจสร้างหลังนี้ให้เป็นเรือนหอแต่จริงๆแล้วท่านก็ไม่ค่อยได้อยู่เพราะว่าคุณย่าเนี่ยชอบที่จะอยู่ในบ้านที่ตลาดมากกว่า
อืม ครับ
หลังนี้ก็เลยใช้เป็นที่ประทับรับรองของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่มาจากกรุงเทพบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับคือว่าอาคารหลังนี้เลยใช่ไหมครับ
อาคารหลังนี้เลยครับแล้วจนกระทั่งลูกชายคนโตของท่านก็คือ ขุนจินสารพิทักษ์แต่งงาน
ครับ
ท่านก็ยกหลังนี้ให้เป็นเรือนหอของขุนจินสารพิทักษ์ลูกชายคนโตแล้วท่านก็เลยไปสร้าง
ครับ
หลังถัดไปใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ
อ๋อหลังถัดไป
เป็นที่อยู่อาศัยของท่านในช่วงปลาย
ครับผม
ครับผมครับแต่ในความพิเศษของบ้านหลังนี้ครับอย่างที่บอกว่าถ้ามาภูเก็ต
ฮะ
เราเองเนี่ยเราเป็นคนภูเก็ตแล้วก็เราก็ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีแม้กระทั่งความเป็นอยู่แบบนี้ให้ดู
ครับ
เรา เป็นเจ้าของบ้านหลังแรกของภูเก็ตเราไม่ได้คิดว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของตระกูลเราอย่างเดียวแต่เรามีความรู้สึกตรงนี้คือหน้าตาของชาวภูเก็ตอยากให้คนที่มาได้มาสัมผัสได้มารู้ว่า
ครับ ครับผม อืม
ชาวภูเก็ตมีความเป็นอยู่อย่างไรในยุคที่เหมืองแร่เฟื่องฟู
ครับ
มีอะไรที่เกิดขึ้นในยุคนั้นบ้าง หลังนี้ไม่ได้แสดงถึงฐานะความร่ำรวยใหญ่โต แต่ผมอยากให้มองภาพบ้านหลังนี้
ครับ
ถึงความเฟื่องฟูของยุคที่เหมืองแร่เจริญรุ่งเรือง
ครับ
มันหมายถึงความ มั่งคั่งทางเศรษฐกิจความมั่งคั่งของผู้คนที่เขาสามารถที่จะสร้างบ้านหลังนี้หรือทำได้ขนาดนี้
ของในจังหวัดภูเก็ต
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับพิพิธภัณฑ์นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เราจะเปิดประมาณ9 โมงจนถึง4 โมงเย็นครับทุกวัน
9 โมงถึง4 โมงเย็น
ครับผมแล้วก็บ้านหลังนี้บอกได้เลยว่าเป็น
นะฮะ
live museum แห่งเดียวในเมืองไทยที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้เข้าชมและยังพักอาศัยอยู่จริง
ครับ
ในบ้านก็ยังเห็นไหมครับมีผสมผสานระหว่างพิพิธภัณฑ์ที่เราจัดแสดงกับข้าวของเครื่องใช้เช่นทีวีตู้เย็นไมโครเวฟแตกอะไรต่างๆก็ยังอยู่เดิมครับ
อ๋อ ใช่ครับ อ๋อเอาละครับและทีนี้ผมอยากให้พี่กบฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมก็ทางในนามของบ้านชินประชาจังหวัดภูเก็ตนะครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่านว่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวภูเก็ตเมืองภูเก็ตเป็นเมืองที่มีความหลากหลายในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับอาหารท้องถิ่นและความเป็นอยู่เนื่องจากเมืองภูเก็ตเป็นจังหวัด ที่มีชาวจีนฮกเกี้ยนอาศัยอยู่มากกว่า 90%
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสที่จะมาเที่ยวเมืองภูเก็ตนอกจากเที่ยวทะเลสวยนอกจากเที่ยวเกาะแก่งต่างๆอยากให้เชิญชวนให้เข้ามาเที่ยวชมย่านเมืองเก่าภูเก็ตซึ่งเราอนุรักษ์ไว้ทั้งเมืองนะครับและมีโอกาสได้เข้ามาชมบ้านชิโนโปรตุกีสหลังแรกของภูเก็ตคือบ้านชินประชาครับยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับ
ครับผม
ครับผม
และอย่าลืมนะครับพิพิธภัณฑ์นี้นะครับเปิด 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับและวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับพี่กบนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลบ้านเป็นเจ้าของบ้านที่นี่เองนะครับขอบคุณครับพี่กบครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เงิน 500 บาท คุณซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อความท้าทายให้ชีวิต ซื้อเสียงกรี๊ดสนั่นโลก ซื้อความสูงที่มันสุดๆ ซื้อความสนุกบนทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซื้อโชคดีเที่ยวมัลดีฟฟรี4 คน ในเทศกาล Super Big Holiday 1 มีนาคมถึง 11 พฤษภาคมนี้ จับคูปองลุ้นโชคที่สยามพาร์คซิตี้ ศูนย์สยาม โลกแห่งความสุข สนุกไม่รู้ลืม
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวเขาขาดนะคะ ที่นี่นะคะสวยมากเลยค่ะ ก็ถ้ามาภูเก็ตนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ต้องมาที่นี่ให้ได้เลยค่ะ จุดชมวิวเขาขาดค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับเราอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานหินนั่นเองครับ ซึ่งสะพานหินตรงนี้เนี่ยเป็นเหมืองแร่เก่าของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตอีกส่วนหนึ่งก็ว่าได้นะครับ และศาลเจ้าแห่งนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือว่าศาลเจ้า กิ้วเทียนเก้งนั่นเองครับ และศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ อยู่ใกล้กับหาดทรายนะครับ ซึ่งหาดทรายตรงนี้เนี่ยเมื่อปี 2549 เนี่ยเกิดขึ้นสึนามิที่นี่นะฮะซึ่งใครๆก็ทราบกันดี แต่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับกลับไม่ได้รับผลเสียไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยนะครับ ต่อจากนี้งั้นเราไปดูสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจของศาลเจ้าแห่งนี้กันดีกว่าครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับของจังหวัดภูเก็ตครับ และจุดชมวิวตรงนี้ครับชื่อว่าจุดชมวิวสามอ่าวนั่นเองฮะที่เรียกจุดตรงนี้ว่าจุดชมวิวสามอ่าวเพราะว่านะฮะ จุดแรกที่ท่านเห็นนะครับ คือหาดแรกครับ หาดกะลนนั่นเองฮะหาดที่สองครับ ชื่อว่าหาดกะตะนะฮะ หาดที่สามหาดสุดท้ายครับ ชื่อหาดกะตะน้อยครับผมสาเหตุที่ชื่อกะตะน้อยก็เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยชื่อกะตะจะมีความกว้างกว่าหาดกะตะน้อยนะครับ ชื่อก็บอกกันตรงๆกันอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องอธิบายมากมาย ส่วนสัปดาห์นี้ครับ ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แต่เรายังไม่ไปไหนนะครับ เราก็ยังพาท่านผู้ชมอยู่ในจังหวัดภูเก็ตครับผมส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ย จังหวัดภูเก็ตจะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน เฝ้าคอยติดตามกันนะครับ แล้วส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยผมลากับภาพสวยๆกับบรรยากาศตรงนี้ฮะจุดชมวิวสามอ่าวตรงนี้ครับผม พบกันได้ใหม่ครับ วันเสาร์หน้ากับรายการ Big Map Variety Variety สำหรับคนชอบเที่ยวครับ ลากันภาพสวยๆกันเลยครับ